สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณนุชมีอะไรมาให้เด็กๆทำด้วย วันนี้คุณนุชจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว
เป็นไงคะในเนื้อเพลงมีจำนวนตัวเลขอะไรบ้างคะอุ้ยเด็กๆตอบเสียงดังมาเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรอะไรคะหก เจ็ด แปด เก้าสิบเก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเยี่ยมมากเลยนะคะเด็กๆรู้ไปแล้วนะคะแล้วเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับค่าจำนวนตัวเลขไปแล้ววันนี้นุชจะมา คุณนุชจะพาเด็กๆมานับสิ่งของกันนะคะอ่าเด็กๆมาช่วยคุณนุชนับด้วยนะคะ นะคุณนุชมีเลโก้เด็กๆช่วยคุณนุชนับนะคะหนึ่ง สองนับพร้อมกันเลยค่ะสามคุณนุชก็จะแทนด้วยบัตรตัวเลข เลขสามนั่นเองค่ะอ่ะต่อไป รูปบัตรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่า เรามาจับคู่ดูกันนะคะว่าสิ่งไหนมีจำนวนโอ้ขอโทษนะคะ คุณนุชลืมปัดตัวเลขนั่นเองเลขอะไรคะเลขแปดอ่าเราลองมาดูจับคู่กันนะคะว่าสิ่งไหนมีจำนวนมากกว่าอ่ะ หนึ่ง สอง สาม เอ๊ะ เป็นไงคะลูกปัด ไม่มีคู่มันมีจำนวนเป็นไงกว่าคะมากกว่านั่นเองอ่ะเราก็จะมาดูกัน นะคะเราจะมาอ่านว่า สามมันทำไมกว่าแปดนะ สามเด็กๆพูดตามคุณนุชได้นะคะสามน้อยกว่าแปดพูดอีกหนึ่งรอบค่ะสามน้อยกว่าแปดเก่งมากค่ะอ่ะมาดูสิ่งของชิ้นต่อไปเลยนะคะ อ่ะมาดูสีเทียนค่ะคุณนุชมีสีเทียนสีส้มมาเด็กๆช่วยคุณนุชนับนะคะ หนึ่ง สอง สามอ่ะเราแทนด้วยบัตรตัวเลข สามโอ้เก่งจังเลยค่ะเอามาต่อไปช่วยคุณนุชนับสีเทียนสีเขียวนะคะ หนึ่ง สองแล้วเราก็ต้องแทนด้วยตัวเลข สองนั่นเองค่ะอ่ะลองลองมาจับคู่กันว่ามีสิ่งไหนมากกว่ากันนะคะหนึ่ง สองวิ สีส้มไม่มีคู่เพราะมีจำนวนเป็นไงกว่าคะ อ่าขออนุญาตวางแป๊บหนึ่ง ปึ๊บเราจะอ่านว่า สาม มากกว่าสองพูดตามคุณนุชสิคะ สามมากกว่าสองเก่งมากค่ะเราลองมาดูสิ่งของชิ้นต่อไปเลย อ่ามาดูซิ คุณนุชมีอะไรมานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเราจะแทนด้วยตัวเลขแปดนั่นเองค่ะอ่ะมาดูคุณนุชช่วยคุณนุชนับค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะเราก็จะแทนด้วย ตัวเลขหกนั่นเองค่ะอ่ะเด็กๆมาดูซิว่ามีสิ่งไหนที่มีจำนวนมากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันนั่นเองอ่ะคุณนุชจะจับคู่ให้เด็กดูนะคะ อ่ะขอโทษอ่ะ อ่ะมาจับคู่กัน อ่ะคู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเอ๊ะฝาน้ำสองฝานี้ไม่มีคู่แสดงว่า เป็นยังไงคะอ่าคุณขอไปตรงนี้ก่อน เราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าเป็นยังไง อ้าว เราจะอ่านว่าอะไรนะคะแปด มากกว่าน้อยกว่านะ อ๋อได้ยินเสียงเด็กตอบว่าแปดมากกว่าหกนั่นเองค่ะเด็กอ่านตามคุณด้วยนะคะแปดมากกว่าหก อีกรอบนึงนะคะแปดมากกว่าหกเป็นไงคะเด็กๆรู้มากกว่าน้อยกว่าไปแล้วนะคะอ่าวันนี้ครูนุชมีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยนะคะเอ๊ะเด็กๆมีกระดาษไหมแต่ครูนุชมีมีมาแล้วนะคะเด็กๆลองไปดูซิเด็กๆมีกระดาษไหมถ้าไม่มีลองไปดูสมุดสีเขียวที่ใช้แล้วนะคะถ้ามีแล้วหยิบมาเลยค่ะ เด็กๆนึกตัวเลขเองได้เลยนะคะแต่ครูนุชจะขอ คิดตัวเลขเองนะคะครูนุชจะขอเป็นเลข สาม เลขสามแล้วเราให้เด็กๆวาดสิ่งของตามจำนวนตัวเลขเด็กๆวาดได้เลยนะคะครูนุชจะขอวาดเป็นไอศครีม โอ้หน้าร้อนเราทานไอศครีม ไอศครีมหนึ่ง สอง ไอศครีมสามแท่งเอ๊ะเลขอะไรดีนะคุณนุชขอเลข เลขห้า นุชจะขอวาดส้มคุณนุชชอบทานส้ม หนึ่ง สอง สามเด็กๆนับไปด้วยนะคะสี่อ่ะคุณนุชขอแทรก ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านุชวาดภาพตรงกับจำนวนเลยแล้วเด็กๆล่ะคะลองดูนะเด็กๆนึกตัวเลขขึ้นมาเองแล้ววาดภาพตามจำนวนแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เด็กๆระบายสีด้วยนะคะแล้วเด็กๆก็ส่งภาพมาให้คุณครูดูใต้คลิปได้เลยนะคะเป็นไงคะเด็กๆได้รู้ การเปรียบเทียบจำนวนตัวเลขมากกว่าน้อยกว่าไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้คุณนุชขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ